โอ้ เนี่ย โอ้ มีแต่ปลา ปลาขาวเนาะ
ขาวขาวใหญ่
อืมพุ่นน่ะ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  โอ้ ยังเด้อผู้ก็ เอาไอ้นั่นบ่
สวัสดีครับ
ไปติ๊กไปเอานั่น
ผมปอเคสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
เช้าวันเสาร์
ฝนฝน
<coughs>
ฝนขนาด
ฝนตกดัดแจ้งจะแห้งแห้งตกช่วงตีสี่นี่แหละ
ฝนแปดโมงครึ่งเลยก็ยังปล่อยๆอยู่เลย
แม่นจ้ะตอนนี้แปดโมงกว่าแล้ว
อ่า น้ำก็กำลังเริ่มมา
น้ำเริ่มมาแล้วจ้ะพาพี่น้องมายามตรงนาโคก
เริ่มมาแล้ว
น้ำบ้านยังไม่ได้ไปยาม
ที่ไปเบิ่งนาโคกก่อน
โอ้น้ำยังบ่ถึงกับมาหลายแต่เราก็ต้องเฝ้ามาจะยัน
เนี่ย
เอ ขี้เหงื่อใบไม้เศษทงเศษเทามันเข้าตุ่งเฮา
เข้าจะเป็นส่ง
เออผู้ นี่จ้ะน้ำยังบ่ถึงกับมาเพราะว่าน้ำ น้ำมาน้ำใหม่มันสีดำสีแดงมาเลย ฝนตกแรงมาก ปลาเข่าแนะ ปลามาแล้วบอก
มาแล้ว
มาแล้วบอก
ปลาน้อยมาแล้วผมเล่นอยู่กัน แต่ไม่ขึ้นนะครับ
โอ้ปลาเด็ก น้องเห็นบอก ดำดำค่ะ
เล่นเป็นดำอยู่ข้างในเลย
บอก
เนี่ย
เคลียร์เท้าก่อนเคลียร์เท้าก่อน หลังจากที่เราเคลียร์เท้าแล้วพี่น้องจ๋าเขาก็สิมาไล่ ปูไล่ปลาที่อยู่ข้างหน้าเพิ่นบ่ยอมไปเล่นน้ำอยู่นี่ ไล่ไปท้ายตรง เออ โอ้ยกระปูก็พอกระปู ไล่มา ยกเลยบอกไปนี้
ไม่เจอ
ไปเบิ่งท้ายตรงจะบัดนี้ โอเคค่อยๆยกมาละ ทุลักทุเลเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยจักอยากถือล่มจักอยาก ถือกล้อง มือเนี่ยเอาเข่งน้อยมาตักเอาเด้อจ้ะ วางก่อน มารุ่นไปนำกันบัดนี้รอบแรกโอ้ติดของ ปูก็หลายขนาดเลย
กูลงให้เหรอ
เอาโลดเอาไปใส่ปลาเด็กเอ็ดปลาเด็ก ที่แหละเขาจะมาเห็นอีกที่อยู่ท้ายตรงละบอกเคนไล่มาเรื่อยๆ ใครจะตรงเขามันยาว เขาจะเห็นตอนนี้ซิลมาก่อนหมู่เลย น้ำเพิ่งมา
น้ำเพิ่งมา
มา ไล่มา ยังไม่เห็นอะไรตอนนี้เห็นแต่น้ำ มาแล้วมาแล้วมารวมกันแล้ว นาบ้านเขาก็ยันลงขนาด
นี่มาบ้านเฮาสิน้ำมาหลายกว่า
แต่เราต้องมายามนาโคกก่อนจ้ะ เห็นแล้วเห็นแล้วเอารวมกันเป็นอันเดียวโอเคทำเลย มาลุ้นกันมาลุ้นกันจ้า น้ำเพิ่งมาแป๊บเดียวเอง เห็นดีอุ้ยปูปูสิล่นบอกแค่ ตัดเขย่าปูลง ปูจับใส่ของก่อนก็ได้จ้ะเขาสิแยกระหว่างปูกับปลาหรือว่าตักเธอเดียวเลย เนี่ยปูก็พอปูหก
ปูก็พอปู
ปลา ปลาไหลน้อยก็เริ่มมาแล้ว โอ้บอกเคนปูสิไตไป
ปูก่อน
<laughs> ปูปูเต็มเลย นี่ตัวนี้ก็สิไปแล้ว อืมเอ็ดประเดกคักขนาดเลยเด้นี่
ตัวน้อยชุบแป้งทอดเด้อ
แม่นบอกเคน ซุปกับกุ้งที่เราเลือกไว้ชุดผุนรอบผู ชุบแป้งทอดกับใบเล็บคุดเนี่ยเนาะ
นี่ นี่ ไหนครับปูนะ
ปูก็
เออ เดี๋ยวเบิดบาทเดียว
ยังเด้อพวกเรา เอาไอ้นั่นบ่ สติ๊กไปเอาไอ้นั่นให้บ่
กล้าแล้วเหรอหัวติ๊ก
ตะกร้านี่บ่ ปล่อยมันก่อนเดี๋ยวค่อยตักอีก โอ้คุณนะ อืม เต็มเลย ใส่
เข้ามาก็คือ
เลือกเทาเลยบ่ก็ปลาไหลลอยออกเด้ มาพี่น้อง สิกลับเลยจ้ะเฝ้าไป นาบ้านเฮานี่
ไปเบิ่ง ในบ้าน
อันนี้ของนาโคกโอ้ได้หลายอยู่เด้อ
เริ่มลง
เริ่มจะกุ้งจะปลาเนี่ย
กุ้ง
ปนกันอยู่
กุ้งกับปลา
โอ้วันนี้บังดู
กูก็หลายเติบอยู่
โอ้ยเกือบเต็มของปู
<laughs>
ตรงนู้น
เยอะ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 เย่อะ
นี เต็มเลย ไปบ้านนี้ไปนาบ้านจะไปรุ่นนาบ้านกันต่อบ้านนี้อันนี้ก็น้ำกำลังเริ่มมาจ้ะนี่เริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะบอกเคนเนาะ
เริ่มเปลี่ยนสีละ
เดี๋ยวเฝ้าไปเอานาบ้านเลยเราค่อยมาใหม่จ้ะเพราะว่ามื้อนี้หันนั่นแหละฝนตกเบิดบื้อแบบนี้ปลาต้องลงให้เฮามายามเบิดมือเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งหน้าบ้านแบบนี้ โอ้ แนมมึงบ่เห็นปลาเห็นแต่ขี้เหงื่อตอนนี้ โอ้ยฝนก็แห้งขึ้นนี่ ฮะ
โอ้
ปู ลงก่อน ปึ๊บ
โอ้ยปลา
ที่ไหน
น้ำเพลง
น้ำแห้งขนาดเลย โอ้ยน้ำแห้ง ต้องเด้เด้ เด้ปลา เราต้องเคลียร์ขี้เหงื่อก่อนนะบอกเคนเนาะ
นี่
ปลานี่เด้นี่เด้นี่เด้ เป็นก้อนอยู่นี่เต็มเลยโอ้ยโอ้ยปลาโคปลาโค ปลาโคใหญ่ พุ่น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  ต้องซอยบอกเคนเคลียร์ขี้เหงื่อก่อนได้นี่เนาะ
นี่
ซอยบอกเคนก่อนจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ พี่น้องจ๋าเลือกขี้เหงื่อเราจะชุดนี้ เอาไปตั้งไว้ก่อนมันยังไม่ถึงกับสะอาดเราจะแยกไว้ก่อน เอามาแต่นาโคกเราเอาไว้ข้างบนบ้านแต่ไม่ได้เอาลงมานำ มาแบบนี้ นี่เคลียร์เรียบร้อยแล้ว แต่กลับมาคือเก่าเศษใบไม้ไว้คืออย่างนี้ โอ้ระวังปูนี่ ไล่มา โอ้ปูเต็มเลย ไล่ปูลงมา <laughs> ท่านบ่ลงวะ เออลงมาแล้ว น้ำหากระมาคือกันจะน้ำบ้านก็ได้ โอ้ปูตัวนี้ใหญ่ครับ
มีให้เบิ่ง โอ้ยปลา
อ๋อ บอกให้ระวังปลาข้อโดดเต็มเลย นี่น้องคุณนะ เต็มเลยจ้ะผู้ เอาในใดบ่เคน ฮุบขึ้นเลยบ่ฮุบใส่ถังเลยบ่
นั่น
ตำเลยเด้ อาด เห็นใครเบิ่งคักๆก่อนนะ
แล้วก็
เห็นบ่คักเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆ
ไล่ให้ก่อนนะ
อืมเนี่ย โอ้ มีแต่ปลา ปลาขาวเนาะ
ขาวขาวใหญ่
อืมน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาบัดนี้บ่เคนอุ้ยตัวบ่ใหญ่เลยบ่เคน
อืม
ตัวใหญ่จ้ะโอ้ เนี่ยนาดนาโคกทางจังหน่อยกับปลารุ่นนี้เลยลงบ่เคนเลย
สักหน่อย รอน้ำมาก่อนเดี๋ยว
อึ๊บ ระวังกูระวังกู ป๊าดพุ่นน่ะ เต็มตุ่งเลยจ้ะ เอาถังลงไปเลยบ่เคน
ต้องมาไม่ต้องเลย
อืม อึ๊บก็ซอยบ่ได้ซะด้วยบัดนี้ อึ๊บ นะ โอ้ยทุรักทุเลน่ะกินฮอดอิวเด้กินฮอดฟิล์มเด้ โอ้ระวังด้วย ระวังตัวเข้าไง
โอ้หาย
ปูก็หลายหลาย มันก็จับเสียของ อืม เอ้ยไอเสือ มาลักกินปลาได้ไหนเสือ เอาละบ่ เอาพักพัก มันมีดินนำ
เงินละ
นี่แหละเนาะ
เงินละ
ปิดเด้อแบบนี้เด้อ
เลย
ไอซ่อนง่ายที
อืม
โตดออก ปล่อยลงเบิ่งรูปแบบนี้ให้มันมาใหม่อยู่หรือบ่
อะไรนี่
ปู มาใหม่หาลายครับ อ่ะ <laughs>
แล้วก็
ขึ้นก็เอาขึ้นก็
ที่โดด
มันชุบ ยกมึงอีกด้วยค่ะมันมาอีกแล้วบ่ มาแล้วมันตายไว
มาเหรอสุด
มาแล้วค่ะเนี่ยว่าปลาข้อสิโดดออกปล่อยมันก่อนก็ได้ มาเบิ่งกันพี่น้องบัดนี้ ทุลักทุเลขนาดเลย แป๊บเดียวลงมาอีกเลยเต็มอีกเลย จะติ๊กติ๊กขึ้นอะไรเนาะบัดนี้ โอเคคัดปูก่อนจ้ะนี่โอ้ยมีแต่ปลานี่เลย ก็สูบบ่บ่เคน ไม่แน่
ปลาขาวปลากระสูบก็มีนี่
บอก นี่ถึงปู ตัวใหญ่ๆปูเด้อมือนี่เด้อหลายคัก เต็มของเลยแหละปู แค่ลงรถนั่นแหละ
งูลงขนาด
โอ้โอ้ใส่ออกใส่ออก อืม นี่จ้ะ อืม ของนาโคกอีกแบบนี้อยู่ข้างบนผูก
ดำจน
นาโคกก็ต้องเฝ้าไป ยามชุดนี้แล้วพักแจ็คหน่อยปล่อยคลิปทางพี่น้องก็ไปต่อเลยนี่เนาะบอกเคนเนาะ
เย็น
เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนผ้าก็จะเปียกแล้ว เปลี่ยนผ้าแล้วก็จะไปเอาเสื้อกันฝนมาใส่ บ่ไหว ฝนก็บ่หยุดหายใจเลยโห ใส่ไอซอนค่ะ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวไปซูนมันบอกมันสิโดด
<laughs> คือแบบ
ปูเดี๋ยววันนี้ มันเราบอกปู อันนี้ก็เอเอ็ดปลาสมตอนโอปลาสมโตนะบอกเคนเนาะ
ส้มโต
ตัวใหญ่แบบนี้ รับสมัครคน ซอยเอ็ดปลาจ้าหนึ่งตำแหน่งสต็อกกระยันพยายามของตัวเองนี่ นี่ เอาพิดไว้บอกเคนบัดนี้ ลงไปตักอีกมึงดู มันสิโดดวะ <laughs> ปลานะโอ้เอาอาหารอะไรเขียวๆพุ่น
ว่าผมคิดว่านี่เอาไปตักใช่ไหม
อ๋อวัดปลาข้อโดดดอกเดส
มันเมื่อยน้ำแล้ว
อันบดแรงแล้วแม่นบอก แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีมาเบิ่งอีก ตักอีก โอ้ย มาเต็มอีกเลย
แล้ว แป๊บเดียว
ซอนนะบอกพี่น้อง เมนูนี่บ่อยากแล้วช่วงนี้ค่ะมีแต่ทะโบเอ็ดปลาส้มเอ็ดปลาแดกแล้วจ้ะปลาลงหลายปลานี่ เอาเนาะบอกเคนเนาะลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องยามในคลิปต่อไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับผม ครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อเนาะ เอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเบาไปเอ็ดปลาไว้ก่อนพี่น้อง